ผมกับห้างใหม่
เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงศ์วานครับผมจริงๆ ช่วงนี้เดอะเดอะมอลล์เขาก็จะค่อยๆ renovate ห้างใหม่ไปเรื่อยๆ อย่างตอนนี้ก็จะมีที่นี่นะครับเดอะมอลล์บางนากับเดอะมอลล์ท่าพระที่
ที่งามวงวาน
renovate ไปแล้วครับแล้วก็
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอีกหลายๆหลายๆสาขาที่ที่เขาก็จะ renovate ใหม่ให้ความรู้สึกเหมือนเฮ้ยเราไปเดินเอ็มควอเทียร์เดินพารากอนทุกที่เลย
เออส่วนตัวพีพีเองก็เป็นสายช็อปอยู่แล้วถ้าฉันอยากได้ฉันต้องเอาเลยตามเลย
ก็คือ love เลย
love เลยฉันชอบงานแบบนี้อยู่แล้ว
love เลย
ชอบมากพี่ชอบห้าง
เออ เอาเป็นไงบ้างกับการแบบอ่ะต้องลดของจริงแล้วมันพอมาซื้อในห้างมันไม่ต้องมากังวลใจด้วยของปลอมของอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออของรถของรถ
ครับผมก็พี่ว่าคือมันเหมาะมากๆเลยคือเมื่อก่อนคนอาจจะติดภาพว่าเดอะมอลล์เนี่ยอาจจะเดินยากอาจจะแบบอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เขาไล่
เออ
renovate อย่างที่บิวกิ้นบอกแล้วด้วยแล้วพี่รู้สึกว่าคือห้างใหม่เขาเนี่ยดูแบบดูดีมากๆและเดินง่ายมากๆให้
อืม
feel แบบพารากอนเอ็มควอเทียอะไรอย่างเงี้ยเลย แล้วก็
เออ
เรามีโอกาสได้มาเจอของจริงๆด้วยมีโปรแรงๆด้วย
เออมีเล็งๆอะไรพิเศษไหมอยากซื้ออะไรไหมอะไรอย่างงี้กลางปีละ
กลางปีเหรอครับก็ที่จริงก็ช้อปปิ้งไปเรื่อยๆนะครับ
ของพีพีไม่มีคำว่า season ครับ ทั้งปี
เออ
ทั้งปีครับ
เนี่ยทำไมเราดูรู้ดีจังเลยคะบิวกิน
อะไรนะฮะ ผมติดตามเขาอยู่เป็นแฟนคลับ
เรา
เออ
เราต้องอุดหนุนเราต้องอุดหนุนไงเขาออกของมาเราก็ต้องซื้อพี่
เออเออ
เออเออเออเอาฝากหน่อยจะงานนี้ถึงวันไหนคะ
ครับผมก็สำหรับ BLACK KOOK KOO KOO นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับผมก็ลดเยอะมากจริงๆนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวทุกคนมาลองดูครับ
อ่าโอเค
ไปไปนะ
อ่ะบิวกินล่าสุดที่โดนทุบรถมานี้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
คน คนที่ไปเที่ยวมา
ก็จริงๆผมผมไปถึงวันแรกเลยครับแล้วก็จริงๆวันวันแรกไปถึงกลางคืนเลยครับแล้วก็อีกวันหนึ่งตอนเช้าเนี่ยไปไปเที่ยว
อืม
Palace of Fine Art
อ๋อ
คือจริงคนเยอะมากเลยครับคือผมจอดรถริมถนนใช่ไหมแล้วก็คนก็จะมีคนเหมือนเหมือนพาสัตว์เลี้ยงมาเดิน หรือว่า
อืมอืม
คนมาเดินวิ่งจ็อกกิ้งอะไรเงี้ยหรือว่าคนอยู่แถวนั้นน่ะเยอะเยอะมากจริงเป็นร้อยคนเลยผมก็เลยเอ้ยเหมือนเขาก็จอดเรียงกันทั้งแถบเลยอะไรเงี้ยเข้าเข้าไปเดินใน Palace of Fine Art เลยเดินไม่ถึงห้านาทีเลยครับ
เออ
อ่า
ออกมาถึงก็คือแบบ เดินมาผมผมขับนะครับผมกำลังจะขึ้นรถแล้วก็อ้าวเฮ้ยกระจกแตกแล้วตกใจก็เลยเรียกว่าป๊ามาดูป๊าก็บอกว่านึกว่าพูดเล่นอะไรเงี้ย
เออเออ
อ่า
เออ
พอเดินมาถึงแล้วตกใจกันใหญ่เลย
เออจริงๆมันมีของเข้าของหายบ้างไหมคะในในรถ
ของของ หายไปเยอะไหมมูลค่าประมาณเท่าไหร่ได้จริง
ก็จริง ๆ หายอ่าพวกเป้อะไรเงี้ยจะหายหายหมดอะไรเงี้ยหลัก ๆ ก็จะมีพวกของผมก็จะเป็นแท็บเล็ตอะไรเงี้ยแท็บเล็ตหายแล้วก็มีพี่ชายพาสปอร์ตหาย
เออเออ อืมจริงมัน
แต่ว่าโชคดีคือได้คืน เพราะว่าเหมือนเขาก็จะเอาของที่เขาเอาอะไรเงี้ยของที่เขาไม่เอาเขาก็โยนทิ้งไว้แล้วก็มีมีคนมีคนคนแบบพลเมืองดีอะไรเงี้ยเขาเก็บ
โยนทิ้งไว้
เอามาให้คืน
แล้วเขาก็ทัก messenger พี่ชายผมมาก็เลยเหมือนว่าพวกของสำคัญพาสปอร์ตอะไรเงี้ยก็ได้คืนเลย
ๆอ่า อย่างแท็บเล็ตของเราที่หายไปมีข้อมูลอะไรสำคัญเกี่ยวกับงานอะไรอยู่ไหมจริง
ก็จริง ๆ ก็เป็นจริง ๆ ผมใช้ใช้มานานเลยก็ใช้มาตั้งแต่เข้ามหาลัยเลยพวกงานมหาลัยหรือว่างานต่างๆ
เออ เออ
ก็อยู่ในนั้นหมด แต่ว่า
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรเราก็มีเหมือนอยู่บน cloud เราก็เดี๋ยวไปดูดลงมาก็ไม่ไม่เป็นไรได้
เออ
ๆเออ
เอามา
ไม่กลัวเขาเออจะ
เสียดายมาความทรงจำอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบหายเลื่อนหายไปพี่พี่หัวเราะค่ะยังไงคะหนู
มันอยู่
เราก็ต้องแบบมีแท็บเล็ตมีโทรศัพท์
อ่
เอ
เลยอ่ะ
า
อใช่ไหมแล้วยังไงเลยเราต้องซื้อให้เขาในงานนี้เลย
สิบเครื่อง
โอ้ยรถ รถแน่เลย
ซื้อให้ไหม
ซื้อให้เลยสิบเครื่อง
สิบเครืออ่ะพีพีพูดแล้ววิก
โอ้สุดยอด
แต่ว่ามีข้อแม้
กี้เอาไง
ว่า
มีข้อแม้ว่าเร็ว
ต้องทำตามที่บอก
นั่นก็คือ
อะไรให้ทำอะไร
อะไรคะ
นั่นก็คือ
ซื้อคืนยี่สิบเครื่อง
มันมีข้อมูลสำคัญที่หายไปเยอะไหมอ่ะ
<laughs> ได้ปะ เออ
ก็จริงจริงๆไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเลยคือคือมันพอพอมันอยู่บนคลาวด์พอเราซื้ออันใหม่มันก็ดูดข้อมูลลงมาได้เลยอันเก่าก็จริงๆไม่ค่อยห่วงเพราะว่าเพราะว่าพอพอมันล็อกอยู่เขาก็
อ่า
เปิดไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยเขาก็ต้องล้างทิ้งอย่างเดียวเลย
อืมอืม
เออ
อย่างการตามหาตัวคนร้ายมันพอเป็นไปได้ไหมอะคะ
มีการแจ้งความหรืออะไรไหม
โอ้จริง ก็ก็มีไปแจ้งความเลยเพราะว่าเพราะว่าพี่พี่ชายพาสปอร์ตหายอะไรเงี้ยเพราะว่าก็เรื่องของประกันอะไรเงี้ยก็ต้องต้องไปเอาหลักฐานว่าของหายจริงๆเลยก็เขาเขาบอกว่ามันมันเกิดขึ้นบ่อยมากแบบเหมือนเหมือนคนที่นู่นเขาบอกว่าไม่ไม่ต้องโทรเรียกตำรวจตำรวจไม่มาอะไรเงี้ยแบบ
เออ เออ มันเป็นเรื่องปกติแต่ละคนแบบเออมาถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แบบโทรโทรหา ใช่ เขาบอกว่าแบบวันหนึ่งแบบเยอะมากเนี่ยก็ไปถึง
เออ
ทำอะไรไม่ได้อะก็ทำใจอย่างเดียว
เออ
เตรียมใจไว้เลยไหมคะว่าไปแบบเนี้ยมันต้องโดนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆคนเตือนเยอะมากคนเตือนเยอะมากแต่เราก็ไม่นึกว่าจะดุขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็คิดว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวแบบที่แบบลับตาหรือว่าไม่ได้
เออ
เออ
ไปจอดรถที่อันตรายอะไรเงี้ยตรงนั้นมันก็เหมือนถ้าในเมืองไทยเหมือนเราอยู่ศูนย์รถไฟเลยอะคือคน
เออ
เออเจอ
เยอะมากใช่คือคนแบบเล่นแบบมีสัตว์เลี้ยงมีแบบคนมันเหมือนกับว่ามัน lively มากแถวนั้นเลยไม่นึกว่าแบบมันจะแบบดุขนาดนี้เลย
อืม อืมอืม
อย่างอย่างกินเองกินก็ดูไม่เครียดมากเพราะแบบก็มีการลงรูปบอกว่าถูกปล้นไปต้นไปปล้นความเท่ไปด้วย
ก็จริงๆจริงๆก็เหมือนทำทำอะไรไม่ได้มากกว่าเลยเราก็รู้สึกว่าเราก็คิดว่าเราจะแก้ปัญหายังไงแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียเวลาเที่ยวแบบเดี๋ยว
เออ
เออ
จะเสียเวลามีความสุขแล้วก็กลับรีบรีบจูนตัวเองกลับมาแบบเที่ยวต่อดีกว่า
เออ
อ่าทีนี้เป็นไง
พี่พี่เห็นแล้วเราเป็นห่วงไหมคะว่าแบบเออของคน
ที่จริงก็รู้ก็อัปเดตตามที่ทุกคนรู้เนี่ยแหละครับผมก็รู้หมดเลยว่าที่จริงแบบ
เขาเธอไม่บอกเขาหรอ
อะไรนะฮะ
ไม่บอกเขาหรอ
ก็จริงๆพอผมโดนโดนทุบผมผมไม่อยากให้เขาแบบเหมือนกับว่า concern มากกว่าเพราะว่าจริงๆเราก็รู้สึกว่าก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องแบบเป็นเรื่องเล็กเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเรามันก็ทำอะไรไม่ได้เราก็แก้ปัญหาแล้วก็ไปต่อดีกว่า
อ่า เออเออ เออ
ไม่อยากให้เขาแบบกังวล
แล้วล่ะ อ๋อเหรอแล้วเราแสดงความ
เป็นห่วงเป็นใยเขายังไง
เสียใจอะเขาเป็นห่วงเขายังไงบ้าง
ไม่เราก็ถามเราก็ถามทุกคนแหละครับว่าเออเขาเป็นยังไงบ้างของเขาหายหายอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ตกใจตอนแรกพี่นึกว่ากระเป๋าเดินทางเขาหายเลย
เออ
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 ก็เลยจะบอกว่าซื้อใหม่อ่ะซื้อเสื้อผ้าใหม่กลับมาให้ด้วย
อ่าจะได้ไหมได้ไหมได้ไหมของฝากได้ไหม
<laughs> สุดท้ายต้องได้ด้วย สุดท้าย
ได้ไหม
ของฝากได้ไหมของฝากได้ไหม
ได้เลิศ เออแล้วมีทริปนี้มีของฝากอะไรกลับมาให้เขาไหมคะ
เออ ฝากอะไรไป
บอกไม่ได้หรอก
บอกไม่ได้อ่า
ความ
คือมีเหรอคือมีเหรอ
ความลับความลับบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์
เออ
อ่า
อ่ะเขาไม่บอกหนูต้องบอกละ
เท่าที่หนูเห็นคือช็อกโกแลต
มีอย่างอื่นอีกไหมพี่บี
เราเซอร์ไพรส์อยู่
อ่า
เออแต่ว่าแสดงว่ามันยังไม่หมดใช่ไหมของขวัญอะเชื่อว่า
หมดหรือยังอ่ะ
อะไรนะฮะ
ยังไม่หมดใช่ไหม
ของของฝากยังของฝากยังไม่หมด
ก็เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ของก่อน
อ่า
แต่ของของเยอะมากเพราะว่าซื้อกระเป๋าใหม่ซื้อของด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออคาดหวังไหมคะพี่พีว่าจะได้อะไร
ไม่ไม่ที่จริงไม่ได้คาดหวังครับผมเขาไปเที่ยวเขาไปเขาเออเจออุบัติเหตุมาเขาปลอดภัยเขากลับมา
เออ เออ
safe เรามาทำงานด้วยกันคือว่าแค่นี้ก็ happy แล้ว
แต่ถ้าได้กระเป๋าสักใบก็โอเค
ก็ไม่ติดอยู่แล้วเลย
<laughs> เออ
อ่าพี่พีพี่พีเราก็มี ประเด็นไวรัลของเราก็ ไปตอนที่เกิดมาเหมือนกัน
ครับผม
คลิปที่แบบว่ากับคุณยาย
กับคุณยาย
เออเป็นไงบ้าง
อุ๊ยตอนนั้นรู้สึกว่าแบบเอาจริงๆเราเราเราปลื้มใจมากๆเลยเรารู้สึกว่า
เดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
พอก่อนแบบก่อนไปงานอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก็ถ่ายแบบ Twitter ดูแล้วก็มีคนโพสต์ว่าแบบมีคุณยายอ่ะวัยแปดสิบหกอ่ะมาที่งานนะแล้วก็มาเฝ้ารอเราตั้งนานแล้วด้วยแบบยืนนานมากเลยเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเราเราดีใจจริงๆเรารู้สึกว่า คือคุณยายเขาอ่ะก็อายุแบบมากๆแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเขาต้องมายืนรอเราอะไรอย่างเงี้ยเราเราเรารู้สึกว่าแบบเออมันมัน
อืม อ่า
inspire เราเหมือนกันเราอยากทำงานให้เต็มที่มากเพราะเราจริงๆเราไม่รู้ทั้งหมดหรอกว่าจริงๆจะมีใครที่มาจากต่างจังหวัดหรือเปล่าหรือเป็นใครที่เขาอาจจะเดินทางมาไกลๆหรืออาจจะเหนื่อยมากๆหรืออาจจะผ่านอะไรมาแล้วมาเลาะแบบมาเฝ้าเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราเราเราอยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มที่จริงๆเพื่อคืนเขากลับไปด้วย
อืม เหมือนน้ำตาเราจะไหลเลยเนาะคุณยายถือ
เราน้ำตาซึมเลย
ใช่คือพูดเรื่องนี้แล้วมันก็จะแบบ
แท่งไฟเชียร์
นิดนึงอะพี่
เออจริงวันนั้นวันนั้นได้ได้ได้คุยหรือได้พูดอะไรกับคุณยายไหม
เออ
ก็ที่จริงก็พูดแหละครับว่าคุณยายแบบเออดีใจมากๆขอบคุณจริงๆคือเราก็ไม่รู้สึกแบบเราก็ไม่รู้เราจะพูดอะไรอะไรเงี้ยครับผมเหมือนเขาอยู่ไกลมากๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออเราก็ขอบคุณเขาไปอะไรเงี้ยครับแต่ที่จริงในใจก็คือแบบดีใจมากๆแล้วก็แบบเออมันแบบมันภูมิใจด้วย
อืม
จริงเรารู้ไหมว่าคุณยายเขารับรู้สารที่แบบเออเป็นคลิปเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เขามาตาม
ที่จริงเห็นเขาแบบไกลๆเลยครับแต่
ได้รู้
เออ
ก็ ก็จริงๆก็เห็นเห็นเขาแล้วแหละเพราะเขาแบบไม่โบกแท่งไฟอะไรอย่างเงี้ยเขาน่ารักมากๆเลยครับ
เออ แต่ว่าแฟนคลับเราคือทุกเพศทุกวัยจริงๆเนาะ
รอยจริงๆเออ
<laughs> เออแต่ว่าหลังหลังจากนี้ถ้ามีโอกาสก็อยากจะแบบรวมพลจะได้แบบเจอ
ต้องทำแบบว่ามีสถิติใหม่
เออ
อ่าใช่ทำอะไรดีๆไปแล้ว
เนาะ
Demographic
<laughs> แล้วพี่กิ้นเคยมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไหมฮะ
อ่ะ
ก็จริง ๆ ก็ไอ้ถ้าถ้าถ้าเป็นคุณยายอย่างเงี้ยเราเราอาจจะยังไม่เคยเห็นเนี่ยแบบท่านอาจจะเคยมาแต่ว่าเราเราก็ทั่วๆไปเราก็จะแบบเห็นแบบจริง
เออ เออ
ๆบางทีแบบคนคนเยอะด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าถ้ามีเราก็เราก็ดีใจอะขอบคุณเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ
บิวกิ้นใกล้จะเตรียมจะมี fan meet ถึงปล่อยออกมา
ครับ
fan meeting เป็นไงฮะถึงถึงพี บิวกิ้นเอ็นเตอร์เทนเมนต์มาก่อนพีพีอีก
อะไรนะฮะ
บิวกิ้นเอ็นเตอร์เทนเมนต์มาก่อนพีพีมาแล้ว
บิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์งานมาแล้ว
ก็จริงๆของพีพีเขาก็มีทำ live session มาแล้วสามเพลง
แต่พีพีกิจยังไม่โผล่ อ่า
เออ
สี่เพลงมาอะไรอย่างเงี้ยของ
เออ
เออ
เราก็จริงของเราจะจั่วจั่วด้วยเพลงเหมือนกันจริงๆ
เออ
อ่า fan meet เฮ้ย ไม่รู้จะเล่าได้แค่ไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่ามันมันมีกิมมิคของมันอยู่ที่ทำไมทำไมผมถึงต้องต้องต้องรีบจัดก่อนเลย
แฟน อ่า อ่า อ่
เออ
แต่ของพี่พีกิจเอนเตอร์เทนเมนต์เขาก็
า อ่า
งานค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะแบบอย่างที่คุยกับพี่เบลสุพลอะไรเงี้ยก็
อ่า อ่
เออ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเพราะว่าพีพีเขาก็แบบมีไอเดียมีอะไร
า
เออ
ใหม่ๆอะไรมาก
ก็หลายคนมองว่าทำไมเออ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 
เหมือนเหมือนเหมือนเรารู้กันเนาะสองคนรู้ข้อมูลของบริษัทกันหมดเลย
เราเราใช้ทีม
อย่าเ
อ๋
เดียวกัน
ออ
อแต่แยกบริษัทกัน
แต่แยกกัน
แยกบริษัท
หลายคนอยาก
แยกกัน
เออ
ให้จัดร่วมกันเลยสองบริษัททีเดียว
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้แต่ว่า
fan meet อ่า
เออ
คือ ไม่อยากเล่าเยอะเดี๋ยวเล่าแล้วจะไม่เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวมันหลุด spoil
มาเลยเออ
คือเป็นว่าแบบเดี๋ยวยังอันนี้แบบเป็นแบบเล็กๆน้อยๆมากเลยแบบปีหน้าอะไรเงี้ยเราก็จะแบบมีอะไรแบบอีกหลายๆอย่างที่ที่แบบอยากจะทำอยากจะแบบนำ
เนาะเออ
ใช่ครับ
เสนอทุกๆคนเลยครับของพี่พีก็เนืองแน่นนะ
อืม
เออแต่สุดท้ายแล้วพอมันมีงานมีอะไรก็ต้องคู่กันอยู่ดีเนาะก็ต้องชวนกันไปอยู่ดีเป็น
กันดี เออ
guest เป็นแขกรับเชิญ
ก็จริงๆอยู่อยู่ที่โอกาสครับอยู่ที่โอกาสมากกว่า
ก็ อืมที่จริงพี่มองว่ามันก็คือโอกาสแหละครับผมงานไหนที่มันเหมาะสมที่จะคู่กันเราเราก็คู่กันดีกว่า งานไหนที่รู้สึกว่าอ่าเราอยาก present อะไรบางอย่างในความเป็นตัวเองของเราทั้งคู่อะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นงานเดี่ยวกันมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
เออ
อืม เอ็ม วี ของพี่เบลสองคนเป็นไงฮะ
ครับ
เอ็ม วี ตัวนี้
ค่อนข้างเศร้า
ว้า
เออ
มันเศร้าขนาดไหนจ๊ะ
ค่อนข้างเศร้า
เออ
ก็ตามเรื่องแหละครับผมมันก็เป็นเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เราก็ไปแล้วพอพี่เบลมาเป็นทีมงานให้เราด้วยเรารู้สึกว่าเราเราก็อยากจะเขาเขาก็ติดต่อมาก่อนว่าแบบเออถ้าพี่กับกินแบบพอจะแบบเล่น เอ็ม วี เขาได้ไหมอะไรเงี้ยเราบอกว่าเราเต็มใจอยู่แล้วเพราะเราก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งด้วยเป็นเหมือนเออเป็นเหมือนแบบคนที่ทำธุรกิจด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราเต็มใจแล้วก็เต็มที่อยู่แล้วก็เลยไปรับเล่น เอ็ม วี นี้แต่ว่าด้วยเนื้อหาของเพลงหรืออะไรต่างๆ mood and tone อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ผู้กำกับด้วยอยู่ที่พี่เบลด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยออกมาเป็นแบบประมาณนั้นครับ
ได้พี่บอสมาเป็นคน
ใช่ได้พี่บอสเองครับ
เรื่องราว story ทำไมมันดูเข้มข้นขนาดนั้นดูดราม่าหนัก
ค่อนข้างเศร้า
ก็
มาก
ค่อนข้างจะ
สองสาม
ไม่ไม่ทิ้งลายคุณ
เออไม่ใช่หลัง
เออ
นฤเบศกุโนนะก็คือค่อน
บอสเออ
อ๋อ
ข้างแบบดราม่านิดนึงเราเรื่องมีกิมมิคฮิมงหิมะอะไรเงี้ย
เออ มันดูเศร้ามันดราม่า
เออก็
ก็ดีดีเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วผมกับพีพีก็เหมือนกับว่าห่างจากงานแสดงมาพักพักหนึ่งเหมือนกันแล้วครับ
เออ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่าแบบ เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้เราได้เหมือนกับว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขัดขัดสนิมขัดสนิมนะเพราะว่าเราก็ไม่ไม่ได้ทำกระทำการแสดงมานานอะไรเงี้ยก็สนุกแล้วก็แล้วก็
เออขัดสนิมสักนิดนึง เออ เออ
แล้วก็ดีมากๆชอบมากๆ
เออนอกจากเศร้าแล้วมีบางชั้นที่แซ่บด้วย
แซ
แซ่บ
่
แซ
บ่
บ
ก็แซ่บปนเศร้า
เป็นไงจุดนั้นเล่นยากไหม
พี่อ่ะพี่ยูหรือว่า
ชอบใจนะ
จะได้มีไวรัลไง
ไม่ได้ไง
อ่
เ
แซ่
า
ออเป็นแซ่บบนเศร้า
บ ส่วนเศร้า
เออ
ก็
ช็อตนั้นเล่น
อะไร
ช็อตนั้นเล่นยากไหม
ช็อตที่
ซีซีนั้นเล่นยากผมน้ำลายใส่กางเกงในอยู่ซีเล่นยากไหม
ที่จริงเราเล่นในใน เอ็ม วี เนี้ยค่อนข้างน้อยมากๆเลยครับเพราะว่าที่จริงแล้วตัว เอ็ม วี อ่ะถ่ายด้วยกล้องฟิล์มจริงๆเพราะฉะนั้นเทปมันค่อนข้างแบบมีจำกัดอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยครับผมเราก็จะถ่ายได้แบบซีละ take สอง take สองสาม take อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เต็มที่ครับแล้วก็ตั้งใจกันทั้งคู่ครับผม
เออในเพลงดูดราม่าได้ชีวิตจริงมันหวานอย่างเงี้ยมันยากไหม
เออ
ในเพลงดูดราม่าในชีวิตแปลว่าอะไรอ่ะ
เออ คือในเพลงมันดูเศร้ามันดูเศร้าแต่ชีวิตจริงมันดูมันหวานเหลือเกิน
ดูมันดูดราม่าไงแต่ชีวิตจริงอะเออมันดูแบบเออ มันดูหวานเออ
ผมว่ามันก็มีอาจจะมีหลายหลายรสแหละหมายถึงว่าจริงๆชีวิตจริงพอเราเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเราก็
เงี้ย เออ
เหมือนหาอ่าวัตถุดิบหลายๆอย่างในชีวิตเราที่เราแบบ
อ่าอ่า
experience มาหยิบมาเล่นอะไรเงี้ยอย่างอย่างมุมเศร้าอะไรเงี้ยผมว่าอ่าอย่างอย่างผมกับพีพีก็ก็พอจะมีบ้างให้เราแบบหยิบมาลองใช้ลองเล่นลองมาแสดงดูเพราะว่า
เออ อ๋อ
เออ
อย่างไปรักก็ต้องถือว่าหยิบมาใช้หมดเกลี้ยงเลย
เอออ่ะหลังจากนี้มันจะได้มีงานแบบ
เออ
ซีรีส์หรืองานละครคู่กันไหมคะหลายๆคนมีคิดทำถึงละ
ครับผมก็ที่จริงอยากอยากให้ทุกคนรอติดตามไปก่อนครับผมก็เราสองคนอยากรับงานแสดงอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นละครซีรีส์หนังหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าด้วยคิวด้วยด้วยโอกาสด้วยเพราะว่าอย่างปลายปีนี้เดือนหน้าอย่างเงี้ยเราก็มี Summer Sonic ใช่ไหมครับแล้วก็ยังซ้อมก่อนก่อนเดือนนี้
เออ
ก็อาทิตย์หน้าก็เริ่มซ้อมกันแล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยวปลายปีก็จะมีโปรเจกต์ถัดๆไปก็มีแฟนมีตด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
คิวอาจจะค่อนข้างแน่นช่วงปลายปีนี้ แต่ว่าถ้ามีโอกาสปีหน้านะครับผมก็ติดต่อได้ครับ
แสดงว่าถ้างานละครอาจจะยกไปเป็นปีหน้าเลย
ดีนะ
ใช่ครับอาจจะเป็นปีหน้าครับ
เขาคู่กับคนอื่นได้ไหมคะ
ได้ไหมล่ะ
ได้ครับไม่มีปัญหาเพราะว่าจริง
เออ
เออ
งานแสดงก็ผมว่ามันเป็นบทบาทอยู่แล้วแล้วก็หมายว่าเราในฐานะนักแสดงเราต้องเป็นอะไรก็ได้เชื่ออะไรก็ได้ไปอยู่ในบริบทไหนก็ได้อยู่แล้วแต่ว่า
เออ เออแล้วเขาคู่กับคนอื่นได้ไหม
ไม่มีปัญหาเลยครับไม่มีปัญหาเลยคือ
มันแสบ
I am a star
แซดแล้วเนี่ย
อ่า
แซดที่แซด
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ